หากมันก็ออก
ไม่ค่อยเข้า
ซุมนั้นเขาเฮ็ดรายวัน
ถอยออกไปอยู่ข้างนอก
ที่หัว
อืม โอ้ยสวยงามมากเลย
โอ้บ่มีเฮ็ดรายวัน้เขาเฮ็ดเงินเดือนว่าซั่น
โอ มันยาวแท้
ผู้นี้แล้วว่า
เดี๋ยวทาน้ำ
โอ้ย
ผู้นี้เราบ่ได้เฮ็ด
ทาน้ำ
ไอ้ทาน้ำทาน้ำ
เงินเดือนเราขายเอาแต่เส้น
มัน
บ่อัน
ใจสั่งแล้วก็ไป
หากมันออกมัน
ออก
ว่า
เดี๋ยว มาเกาะ
ไปสั่งผมไปเบิดไปสู่ผมบ่ได้เอาเงินเดือน เขาเจ้านี่ เอาเงินเดือนได้ส่งบ่ได้ส่งเขาก็ได้เงินเดือนจังซี่นะ
ก็เอาแห้งอีกน้อย
เอาเลยเอาเลย
มันนั่น แห้งอีกนิดเดียวเด้อบ่ต้องแห้งหลาย ค่อยๆไล่
บ้านแดงบ่แดงบ่
เดือนกว่า
เออพอละ
คอยหยุน มือเบาๆอ่ะเฮ็ด
เอาเลยเอาเลยน้องสิไปเอาอันไหม
เออเอาสิเอาอันเนี้ยเอาอันนี้ไปให้เราเอาไปเอาไป
บ่เอาบ่เอา
บ่เอาทิ้งรถ
พยานมันบ่นั่น
เอาไปอันให้เพิ่นกล้าไหม
เป็นนาเป็นนาไปอย่าเฝ้า
พยานมันบ่
ก็จะเป็นเลือด
ตอนนั้น
โอ้แกมันคือเฮ็ดตายแท้สิบ้า
เอามาทางนี้ตำนั้นไป
มันกัดกัดมันจะเป็นแน่นอนตัว
อืม
งามเนาะ
งาม
เอออันนี้มันอยู่สูงบ่เหรอ
อันนี้ใส่กันเนาะ
จ้า
มันทรงสมบูรณ์ก็อันข้างล่างมั้งหั่น
อยู่หันมันหึมมันออกมา
มันเนิ่นเลย
เออ
มันนั่นหากเน่าเบิด
อันนี้มันเนิ่น
เออ
โอ้ลำไยละมุดลำไยนี่
เอาเลยลำไยบ้านคือดีเด้อนั่น
แล้วว่าน้อยอ้วนดี
พูดว่าว่างหากนะ
เออ
มันนั่นพยายามลูก
ติดถมคือเก่าถ้าเอาบ่ทันนะ
เอาอัน ไอ้คุณม้วนแล้วมาหาขายเห็ดยุ่มเจ้านี่
ป้าจะแม่นอันนี้
โอ้ยคนก็บอกเราแยกแก้วให้อยู่สันดอก
เนี่ย
เห็ดอันขอนขาวเนี่ย
อย่างสวยเลย
แยกแก้วเอาให้มายังท่านเบิดตู้สันดอก ไม่เห็ดก็เป็นเก็บน่ะไปเก็บมากอะ เห็ดธรรมชาติก็บอกเอาไปฝังซะ เห็ดเขาก็บ่อยากเนาะ
เมื่อดองเราได้ของที่
อันนี้จะ
เราไปลงทะเบียนไว้ก็ได้อีหลีโอ้ยลูกกูไปเก็บห่านเป็นตัวว่าซั่นเราเลยเอา
สมบูรณ์ดี
ลูก2,000ก้อน
สรุปแล้วมันนั่นหึมข้างใต้เนาะ
มันหึม
เอาไปให้ผู้เจ้า
ใส่คนนี้ว่า
ซุ่มนี่ได้หลายส่งกับงามกว่าซุ่มข้างใต้
ขายว่านั่นตัด โลร้อยก็ขายตัวเมียว่าซะ
อันนี้ก็ยังเห็นเป็นแถวอยู่เนาะ
<laughs>
อันนั้นที่มัน
ลอย
อันนี้
อันนั้น
บ่อันนั้นบาด
พูดอ่ะ
โอ้ยงามงามงาม
ไม่หยังละบัดนี้
สะออนค่ะสะออนมันงามค่ะมันงาม
ตะอ่อนให้มันเอา
มัน
ยาย
คอก
มันอวบอัน
คอกนี้งาม
มันหุ่นเหมือนยายไพเลยค่ะ
ตุ๊ปุ๊ติปิบ่
โอ้ยสวยงามค่ะสวยงาม
มาทางนี้ โอ้ใครแต่เสียงเอามาทางนี้ดิโอ้เฮาใส่สอดกันสักก่อน
งามงามงาม
มันก็แล้วไปเปลี่ยนอัน
เออป้าแน่นรวดน้องที่เฮ็ดยายไปดอก
เออไปเปิดเอาคอกนั่น
เอาคอกคุณรวด
ใส่แต่อันมันเงาอันมันสั่นเขาก็บ่ทันบ่ทันใส่
ว่าน้องจ้า
อันจักหน่อยเพิ่นก็เป็นลมอีกเด้เพิ่นเว้าดู
สมบูรณ์สมบูรณ์ก็กันเนาะ ตัวนี้
ด้านข้างมัน
โอ้
มีได้มีเสีย
ธรรมดาละ
ยังบ่เห็น
ให้เพิ่น เอาแต่แม่เอาไปสักก่อน สองสามรอบก่อน
เอาริมริมมันก่อน ไล่ไปทีละแถวริมแถวริมริมริม
โอ้โหสวยงามค่ะสวยงามมาก
อันคอกนั่นคือจังอันนี้หลายแท้คือจังบ่ปงอันนี้คือช่องงาม
มัน น้ำมันไหลลงไปทั้ง
มันหึม
โอ้อันนั้นมันหงอันมันหึมน้ำเนาะ
มันหึม บัดอันนี้ผสมบูรณ์นะมีแต่อันงามๆ
หากมันเปียเบิดส่วนมากกันซุ่มหันน่ะ
อืม อืม
จนว่าสิถอดแล้วนี่
นี่ข้างนอกก็นี่
อืม
มันอันสิสลัดออกเปลือกแล้วนี่ มันงามเร็ว
อืม
ซุ่มมันแตกหากมาหากมันเน่าเนาะ
แม่น
มันหึมน้ำอันโอ้อันใต้อมน้ำเนาะ ฝนกระตก
ฝนมันแรง
บ่ต้องจักเทื่อไว้ล่ะ แล้วว่าเดือนนั้นแล้วว่าเอาว่าซั่น
แต่ว่าเม็ดสวยงามดีอะ
มันแดดสองสามมื้อ
แบบ มันนั่น อันใดที่มันบอนนี่คือ
เพราะว่าวันที่ 22น้ำ
ยางงามเลย เอาให้ตาแมมยืดไป
พายุ
ตาแมมยืดไป
พายุ เจ้าฮอดใจแล้ว ฮอดสิบ่ฮอดบ่มีบ่ เห็นแต่สักเห็นเต้าหินอ่องอ่องห้องอ่องห้อง
ที่มีเสียงเพลง รายการ ไหน80
อันแต่เสียงแล้วเร็วๆเด้อสิพาไปหาหน่อไม้ไปแกงแรงไปซุปแรง
โอ้จำปีแกงนี่อาจารย์เนี่ย
อยากซุปหน่อไม้จ้าอยากกินซุป
เอิ้น แต่เสียงไทยก็เอิ้นยายแดงไปเก็บซอยนะติ อยู่สวนยายแดง
เอาบ่สวนยายแดงกับบ่อึดบ่จ้า โอ้ยสิได้สวนยายแดงตัวค่ะน่ะ
กำลังพ่มพอดีบ่ยาวหลายซุ่มทั้งนี้
โอ้ยแมนแมนโอ้ยขอโทษขอโทษจ้า
ขอโทษขออภัยมานี่ศรีสุนทร
โอ้ยทิมค้อนกายบักม่วงอีดีล่ะลูกหลานบ่เกิดมาใหญ่รุ่นบ่รู้ว่าไผมีหยัง
<laughs>
ใกล้ๆนี่
แล้วเจียวนั่นก็ปลาตะเพียน ตะแมมมาปิ้งตำส้มอยู่มื้อนี้
แต่แม่มันปลาตะเพียนเท่าหลายหลายแหม่
หลายตัวในสา
มันลงมากมันขึ้นไปเอาแต่แม่ว่า
มันอยู่นี่แต่ใด
เออ ปัวปั๊บปัวปั๊บอยู่
บักอัน
เพราะว่าอันที่น้องเอามาปล่อยหันมันก็สิลงมาเบิดแล้วถ้าแม่น มันบ่เห็นอยู่นั่นเลยมันเห็นแต่ป่าซุ่มอันป่านิ่นแหม่ค่ะ
บัก ใหญ่ๆก็มีเด้อบักอันหลายๆโล
เออ
แม่ม
บาดที่นี่ฮู้บ่ปลากดกำลังงาม
ขึ้นวื้อวื้ออยู่ป๊าดตัวมา
ปลากดงามงาม
ปรากฏที่ไส
เอ้า
ว่ามัน
อยู่ในสา
อยู่อาบหูเฮาเด้
บ่แก่
อยู่สาพุ่นล่ะ
แก่เด้อ
อันนวดนุบยับยุบยับยุบยับ
ลูกแม่ก็สิว่า
มันก็สิบ่ลงมาอีกอยู่บ่
มันก็สิลงตัว
มา พอได้ยิ
<laughs> มันสิย่างหยัง
นทนายเพิ่นมาดักเอาใส่ เอาเบ็ดมาซีดเอาอยู่หม้องอันข้างกระท่อมข้างกุฏิน้อย
เขาตา
ยอมอยู่
ปรากฏนะบ่
เออปรากฏมันก็ลงมาสิละ ไอ้ที่ลงฮอดใส่
สลิดนี่บ่อยู่
อันนี้นี่ตรงนี้มันนั่นกัน
สลิดนี่
ป้าดูดูดูค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
หนี บ่อยู่ง่ายๆ
ป้าแต่แม่มึงดู
อืม
ว้ารั่วอยู่มองที่เห็นฝนถือมันต้นตรงนี้มันปะ
น้องเอามาปล่อยก็บ่ยัง
เออที่มันเป็นกองอยู่นะ สวยงามมากเลยค่ะเม็ดผักหวานเรา
มันจะไหลไปใช่หรอ
อืม
แล้วอันกล้องแม่อัน <laughs> มันปิดหรือเปล่า
ติดตาปลา นั่นก็บ่ยังเอามาปล่อย
นี่จะทาย ลืมไปเบิ่งกล้องมันเสือมันหลักปิดเด้
มันทำงานได้เหรอติ
เออเมื่อนั้นนะมือว่านี่บ่ได้เลยเด้ตอนปลูก
ใช่มันไหลออกข้างนอก
จ้า
<laughs> มันออกไปงอกอยู่ข้างนอก
เออ งาน
ขอล้างมือนะโอ้ย ว้ายงามงาม
แข็งบ่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
มันแข็ง
แจ้ผักแจ้หญ้าแจ้
หักสองพุ่นน่ะมันว่าแต่เนี่ย
โอ้ยหัก
หักคือบ่
โอ้สองว้ายมีหอดหักแฝดยายไพ่เอ้ย
มันสั่นมันสั่น
เอาอันได้ปลูกอยู่สองต้นเหรอเด้
แฝดก็มีนะคะ ไหนแฝดเมื่อกี้นี่ ดูค่ะรากแฝดค่ะ โอ้ยรากสวยมากเลยค่ะ เมล็ดพันธุ์จากไหนคะครูดีด
บ้านสวนน้องปริญมะปรางครับ
สวยงามมากเลยค่ะ
นะ
มาทางนี้หน่อย ตรงนี้มองตาแมมยืนบ่คือบ่มีเม็ดนี่ แถวนี้ โอ้ยห้องบ่ได้ปลดออกอีกเนาะตาแมมก็บ่ปลดออกอีก
บ่
มาพอมันติดถ้าคุณนะ
บ่
มันก็ไหลเปิดน้ำให้มันนั่น ไหลมาทางกับแมมปิ ไหลลงมาทางล่างมันก็ลงแล้ว
โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะราก นี่คือ ถั่วงอกนะคะ รากผักหวานป่า แบบถั่วงอกค่ะ สวยกว่าถั่วงอกอีกค่ะ ใหญ่มาก ยาวมากเลย
โลโลลงปิ
โอ้ยไอ้นั่นน่ะคืองามแต่น่ะดูดิดูดิเป็นต้นเป็นต้นเบาๆด้วยกัน <laughs> สางล้างอยู่โอ้
จะ
แสดงว่ากำนึงเลยได้อยู่ตรงนั้น
กอง กันอยู่นี่
<laughs> กองกันเลย สวยงามมากเลยค่ะ
ตอนที่เข้า
ต้องพิถีพิถันนะคะ จะรีบร้อนไม่ได้นะคะรากกำลังสวย หักหมด ใจร้อนไม่ได้ค่ะ โอ้ยของกันผู้ซอยอ้อยออกเบิดไปคะหรือว่าอยู่
ออกอยู่ในถุงเหรอค่ะ
หยุดลงถุงเบิดแล้วเนาะ
แม่นค่ะแม่น
อันงอกดีบ่คือจังได
แตกแบบนี้ละจ้าหากจังซี่เลยล่ะ
โอ
งามอ้ยู่
สวยอยู่
ก็แสดงว่าโอเคอยู่ ทางย่านนั่น เพราะแต่ว่านั่น มันเป็นน้ำเพิ่มอีหลีเนาะเพราะว่าอยู่เทิงนี่ผัดคุณภาพ เกือบ 100% เลย
อยู่หันมันเสียหลายมั้ง
อยู่นั่นเสียหลายอันข้างล่าง
อืม
พอเอามาอีกนะ อันนี้นะ ดึงมาขึ้น
จ้า
ครับ
โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ เมล็ด ถอดง่ายด้วย กำลังพอดี ระยะเวลาได้ทุกอย่าง ถ้าช้ากว่านี้อีกประมาณวันสองวันนี้ไม่ได้เลยนะคะนี่ เสียหายมากเลยเพราะว่ารากจะ ติดกับไอ้ ตาข่ายที่อยู่ด้านล่าง
เอามาใส่ขวดนะเด้อ
สวยงามมาก โอ้ยไอ้ที่ร่างอันน่ะคือแกจนสลัดเด้ตาแหม่ม บ่แม่นว่าเน่าเด้
อืม
คือสลัดบ่ออกแล้วพร้อมสิขึ้นพร้อมสิขึ้นนั่น ขึ้นยอดแล้วแหม
เกิดหน้าด้วยสิ
แม่นพร้อมสิแตกยอด เดี๋ยวนะเอานี่ออกก่อนจะเพิ่ง ไล่ลงมาฝั่งนี้
ขาดจนได้
เออ
ไม่ต้องเลิก
ต้องมีบาดแผลมั่งนักรบ เอามีดนี่ออก
อยู่ทางในกัน
เอามาทางนี้หน่อยเอาน้ำให้ตาแหม่มหน่อย พ่อเอาน้ำมาให้ตาแหม่มทางนี้หน่อย
อันนี้
คืออันนี้มันเอา
แยกให้เอาน้ำแข็งมาเทน่ะ
กินน้ำบ่
ใส่ผักใส่ โอ้มันเป็นสลัง
พูดอ่ะ
อืม
กินสักลากนี่
ปัดทั่วงอกอีกเลย
น้ำอยู่ห้องเดียว
ได้แล้ว
ใส่ทันทีเลยใส่ตัว
หิวน้ำ
โอกาสก็เนาะ
คุณยายหิวน้ำ
นี่เด้
น้ำแน่
เอาไหม
รถก็มี
เนี่ย อันน้ำแก้วเป็นแก้วเนี่ย
บอเอาไปให้คุณยายอันคุณแม่
เอาใส่ถังแช่ไว้แล้ว ดูดด
โอ้อันนี้
ยาว มันจง
แม่นเบิดเลยเด้นี่บ่ออกนี่แสดงว่า สวยงามมาก
เอาไปใส่แม่
อืม
ไปบ่เก็บยากนะ อันนี้น้ำหาเก็บอยู่นะป่าผู้ตัดหญ้าไปที่ขวดที่จังได
ไปป่าไปอันนั้นกล้วย เอามานำด้วย
ใส่ยางมานี่เดี๋ยวจะจับนี่
เอามารวบรวมมือละขวดสองขวด ผม ซึ่งจะไปเก็บเห็ด
โอ้ยบังงามดูล่ะ มันบักลายอยู่ตรงไหน สาวก็โตแล้ว
เอาก่อน มองไม่เห็นน้ำมันเยอะ
ลงไป อันขยะจากเจ้าผู้ว่ามาแล้วของก็เลยถึงว่านี่คือเพราะว่ามันแดดมันก็ขึ้นไปน้ำแมงอันนี้แล้ว มันบ่ได้ขายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ขอถอดโชว์ก่อน
มันยืมถังอันนั้น เด็กอันใส่ถุงขยะขวดไปผู้ว่าท่านมาส่งบุญ โอ้เขามาแล้วแล้วงานสิ จะเสียแค่แล้วแล้วสินี่ แล้วนี่บอกว่าที่นี่สิ กูยืมเล็กอันนี้แม่ว่าซั่น
เพิ่นคือว่าเพิ่นได้อย่าง 7,000 เอาคือว่าแม่นหน่อยเลยว่าซั่น
โอ้ อัน กูเที่ยวไปใส่ขันอัน กระเจียวโซ่คนว่า เอาเตาตัวคนละวางสิที่ใช้ได้เหรอวะ
ขายบ่ได้เงินหน่อยจะเกลือดอกแก
อย่างเงินหน่อยก็ยัง
ใครตัวบ่เว้าเป็นแสน
บอกเขา บอกเขาเพาะไว้แล้วบ่มาสนใจเลย
อันละ 200-300
เดี๋ยวเลยติ
แล้วเลยเอาแต่ของเจ้าของไปขายโปรโมทของเจ้าของอย่างเดียวเราบอกเขา
โอ้มีอันนี้ด้วย
แข้งแล้ว
กลุ่มนะว่าซั่น
อืม
อะไรนะไออะไร
ลากขวย
สองราก รากแฝดละ
<laughs> รากแฝด
นี่เด้มันสิสลัดแล้วตัวนี้
เออ
เขาบ่มันใจจะสั่งหาจะว่าบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาน้ำมามองไม่เห็น
โอ้หักเงาซุ่มนี่ ขนาดพร้อมกันนี่นี่
อืม คุณภาพ โอเค
เพราะว่ามันนั่น มันอยู่หม่องสมบูรณ์ก็สมบูรณ์เนาะ
โอ้แถวนี้สวยมากจนเป็นรากแฝดเลยนี่ <laughs>
ได้พอพันอยู่นี่เนาะ
หมายถึง
พันกว่าบ่
อ๋อครับ
โอ้ได้แล้วเนาะ
เพราะว่าแปลงนี้ได้ประมาณ 70%ได้อยู่
ค่ะแปลงนี้ก็ แปลงละ2,000กว่า 3,000อยู่
เขียนหวานไป
พอดีถุงละเม็ดถุงละเม็ดแล้วนั่นดีหรอก
เดี๋ยวผมเมียน้อยเมียใหม่แล้วขอเป็นเขา
เอานี่มา
เลยเอาร้านคือไปเลี้ยง
เดี๋ยวขออันนี้ไปก่อนนะคะ ขอไปสร้างภาพก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ
ไม่ได้ไปเฮ็ดแปลงแนวเนาะ เฮ็ดแปลงแต่มันระบายน้ำได้
โอ้ย
ให้เอาอันเบาๆเนี่ยอันหนักๆไป
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ ดูค่ะ รากผักหวานป่านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งให้
มันยังมัน
กระมังมาเลยค่ะ ยายพายสูดมาหน่อยค่ะ
เนี่ยหูหนึ่งยาย ไป ตัดมาแต่น้ำแต่เสียบ ขึ้นเงาเฮา
ลงเลือกลายกับ
เดี๋ยวกระปุกมันเบิดก่อน
ถ้ามันหนักหลายบ้างเม็ดกระเสียนหัก เด้ถ้ามันหนักหลาย
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวไป วางข้างล่างก็ได้ค่ะ ไปจะวางตรงไหนคะ
ว่างข้างล่างนี่แล้วมันอันนั้น
วางใส่เพียงก็ได้ อันใด
โอ้อันนี้